บิ๊กซีผนึกกำลังกรมการค้าภายในจัดแคมเปญข้าวถุงร่วมใจประหยัดทั่วไทยที่บิ๊กซีครั้งที่ สิบเจ็ด บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี ผนึกกำลังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานข้าวถุงร่วมใจประหยัดทั่วไทยที่บิ๊กซีครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเดินหน้าชูแนวคิดบิ๊กซีร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทยทุกภูมิภาค และเป็นศูนย์กลางสินค้าบริโภคแบบครบวงจร ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์ข้าวถุงไทย ยี่สิบ แบรนด์ชั้นนำของเมืองไทย คัดสรรข้าวสารถุงคุณภาพดีเยี่ยมเพื่อผู้บริโภค และนอกจากนี้ค่ะยังมีสินค้าบริโภคชั้นนำมาร่วมออกบูธในงาน อาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลาทูน่ากระป๋อง และเครื่องปรุงรสต่างๆ มาร่วมจัดกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษระหว่างวันที่ หก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ
ก็การจัดงานนะครับ ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นการจัดกันอยู่ที่ครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทาง Big C นะครับซึ่งถือว่าเป็น Modern Trade ที่ ให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะของทางกรมการค้าภายในนะครับถือว่าเป็นพันธมิตรที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับหรือนบข.ก็ได้อนุมัติโครงการนะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้อง เกษตรกรชาวนาข้าวนาปรังนะครับในไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับจำนวน สิบ ไร่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่ทาง Big C นะครับได้จัดกิจกรรมในการที่นำเสนอนะครับข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับในราคาประหยัดนะครับก็ถือว่าเป็นอีก กิจกรรมทางการตลาดอันหนึ่งในการดึง supply ออกจากตลาดนะครับเพื่อเป็นการที่จะทำให้ราคาของข้าวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยในการจัดงานครั้งนี้รับทราบว่ามีพันธมิตรมากกว่า ยี่สิบ แบรนด์นะครับมาร่วมนะครับแล้วก็นอกจากตัวข้าวแล้วก็ยังมีตัวสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับข้าวนะครับในงานครั้งนี้ท่านก็จะได้เห็นนะครับได้พบได้ทดลองนะครับ สินค้านอกจากตัวข้าวแล้วนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆที่พัฒนาจากข้าวไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็ดีนะครับหรือว่าการที่เอาข้าวนะครับมาทำแทนข้าวเหนียวทำได้ยังไงนะครับมีรสชาติที่ดีนะครับวันนี้ท่านสามารถจะมีประสบการณ์ที่ดีๆจากงาน Rice and Food นะครับของ Big C นี้ได้นะครับในนามของกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Big C เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ช่วยสนับสนุนนะครับ กิจกรรมของกระทรวงนะครับของกรมการค้าภายในและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ในส่วนของ Big C เองวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นอย่างมากนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในการจัดงาน Big C Rice and Food Fair นะครับในซึ่งเป็นการจัดครั้งที่ สิบเจ็ด ละในส่วนของมหกรรมข้าวถุง แต่ในปีนี้เนี่ย Big C เราเองดีใจนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตามนโยบายท่านประธานเจริญสิริวัฒนภักดีให้เราดูแลนะครับในส่วนของ ความเป็นดีกินดีอยู่ดีนะครับโดยจัดหาสินค้าที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราช่วยกันนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในได้บอกไว้นะครับว่าเราซื้อกันคนละกินข้าวเพิ่มคนละช้อนสองช้อนนะครับก็ช่วยเกษตรกร ซึ่งเป็นกำลังหลักของประเทศได้นะครับการจัดการ Rice and Food Fair ครั้งที่ สิบเจ็ด ครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มจากการเดิมเนี่ยเราจัดเฉพาะข้าวถุงอย่างเดียวนะครับแต่วันนี้เองต้องขอบคุณข้าวถุงพันธมิตรนะครับผู้ประกอบการข้าวถุงกว่า ยี่สิบ รายที่เข้ามาในวันนี้นะครับเป็นพันธมิตรกับเรามาเสมอมานะครับขณะเดียวกันเรามีการขยายไปในส่วนที่เป็นอาหารด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเร็จรูปนะครับบะหมี่สำเร็จรูปนะครับหรือว่าในส่วนของน้ำมันเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้บริโภคข้าวกันได้อย่างมากขึ้นด้วยและบิ๊กซีเองเนี่ยวันนี้เราก็ยังมีแถมไข่นะครับเราเตรียมไข่มากว่า สามแสน ใบนะครับที่เวลาซื้อซื้อข้าวซื้ออาหารแถมไข่ด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้โปรตีนนะครับคราวนี้การจัดการครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นนะครับอย่างที่อธิบดีกรมการค้าภายในบอกไว้เราน่าจะเป็นห้างค้าปลีกอันดับต้นๆที่ว่ามาช่วยกระตุ้นการบริโภคข้าวนะครับก็จะเห็นว่าเราผ่านในช่วงของปีใหม่มา ตรุษจีนมาตอนนี้เราก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับช่วยกันนะครับเพื่อก่อนที่เป็นมหกรรมการจับจ่ายใช้สอยในช่วงสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะครับการจัดงานในครั้งนี้ก็คือเราหาสินค้าและบริการที่ดีที่เกี่ยวกับข้าวและอาหารนะครับจากพันธมิตรของเรานะครับ ยี่สิบ รายข้าวถุง สิบ รายที่เป็นอาหารเนี่ยเข้ามาหาสินค้าและทำโปรโมชั่นกันเพื่อให้ลูกค้าของ Big C ทั้งประเทศนะครับทุกสาขาทุกช่องทางใน Big C แอปด้วยนะครับก็สามารถที่มาซื้อข้าวแล้วก็อาหารแล้วก็ได้รับแถมไถ่แถมด้วยในราคาที่ดีและคุ้มค่าด้วยนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งท่านที่ได้บอกไว้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราทานเพิ่มเนี่ย วันละช้อนสองช้อนนะครับซึ่งถ้าเราทานเช้าเช้าหรือทานตรงเที่ยงได้เนี่ยเราจะ fasting ตอนเย็นเนี่ยก็ยังสามารถรักษารักษาสุขภาพได้ดีนะครับก็เลยจะชวนชวนกันรณรงค์ทานข้าวเยอะๆตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเที่ยงนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่กระตุ้นเพื่อทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีรายได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับงานนี้จัดขึ้นจริงๆแล้วตั้งแต่ หก กุมภาพันธ์นะครับถึง ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับนับได้ สี่สิบเก้า ห้าสิบ วันพอดีนะครับเราเองก็หวังเป็นการกระตุ้นให้มีเงินหมุนเวียนนะครับในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับพี่นีเองก็บอกแล้วนะครับว่าจะเอาขายได้พันกว่าล้านค่ะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับแล้วเราเองก็ทำโปรโมชั่นเราเตรียมไข่มาแจกมาแถมนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้ของดีคุ้มค่าที่สุดนะครับ